สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราเจอกันอีกครั้งในวิชาภาษาไทยนะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนปัญจนวิทย์กับคุณครูที่สิทธิศาสตร์ค่ะ นักเรียนเตรียมหนังสือประกอบการเรียนหลักภาษาไทยนะคะนักเรียน เปิดไปที่หน่วยการเรียนรู้ที่สามสิบเอ็ดนะคะในเรื่องของมาตราเกอวนะคะ มาตราเกอวในหน่วยการเรียนรู้ที่สามสิบเอ็ด มาตราเกอวหมายถึงคำที่มีพยัญชนะวเป็นตัวสะกดนะคะนักเรียน มีวอแหวนเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราเกอวนะคะ เราไปดูตัวอย่างคำกันค่ะ คำมาตราเกอว มะพร้าว ลูกแก้วมีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะ เข้าแถว ว้าว ข้าว ชาวนา คำที่มีพยัญชนะวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะจะเป็นคำที่อยู่ในมาตราเกอว เรามาฝึกอ่านคำในมาตราเกอวกันนะคะนักเรียนออกเสียงตามคุณครูนะคะ ขาว ยาว แถว ดาว เดียว เลี้ยว เคียว ว่าว หิ้ว เที่ยว ไข่เจียว แก้วน้ำ เที่ยว แล้ว เกี่ยวข้าว ยาว เรียว แวววาว ตะหลิว มะนาว แมว นักข่าวนี่คือตัวอย่างคำในมาตราเกอวนะคะนักเรียนจะสังเกตว่าคำที่คุณครูยกมาเป็นตัวอย่างเป็นคำที่มีพยัญชนะวเป็นตัวสะกดนะคะนักเรียน หลังจากที่เราได้ฝึกอ่านคำกันแล้วนะคะนักเรียนแบบฝึกหัดวันนี้นะคะคุณครูได้ แนบไฟล์ไปให้นักเรียนด้วยนะคะนักเรียนดูนะคะตัวอย่างนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำให้ตรงกับภาพแล้วฝึกอ่านนักเรียนก็ดูภาพแล้วก็เขียนคำนะคะยกตัวอย่างภาพที่หนึ่งเป็นมะนาวนักเรียนก็เขียนมะนาวใต้ภาพนะคะนักเรียน ไปดูข้อที่สองกันค่ะ ข้อที่สองนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำที่กำหนดให้ไปเติมลงในช่องว่าง มีคำว่ากาว มีคำว่านิ้ว มีคำว่าเกี่ยว มีคำว่าเข้าแถว มีคำว่าไข่เจียว นักเรียนก็นำคำไปใส่นะคะ ให้ประโยคนั้นมีความหมายนะคะ อย่างเช่น มีดบาดจุดจุดน้อง นักเรียนต้องเติมคำว่า นิ้วนะคะ ถ้านักเรียนเติมคำอื่น ความหมายมันก็จะไม่มีนะคะ นักเรียน มีดบาดกาวน้องไม่มีความหมายนะคะ ต่อไปเราไปดูข้อที่สามนะคะ แบบฝึกหัดมีสามกิจกรรมนะคะ นักเรียน กิจกรรมนี้เขาบอกว่า เขียนแจกลูกสะกดคำแม่เกอวนะคะ ยกตัวอย่าง ว่าว วอว ออาอา วอว วอาว วาว ไม้เอก ว้าวนะคะ เราเคยฝึกทำกันแล้วเป็นการทบทวนนะคะนักเรียน ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ ในวิชาภาษาไทย เราก็เรียนในเรื่องของมาตราเกอวนะคะ มาตราเกอวก็คือคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะนักเรียน ค่ะสำหรับวันนี้ในชั่วโมงวิชาภาษาไทยนะคะนักเรียนคุณครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ เราจะเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ